อุทาหรณ์ดีกว่าท่านผู้ชม เห็นข่าวนี้ต้องรีบเอามานำเสนอเพราะผมเองก็กลัว ไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวรับประทานลูกชิ้น มันติดคอนะ
ใช่ค่ะ วงจรปิดในร้านจับภาพไว้ได้นี่ค่ะ ลูกค้าหนุ่มคนนี้ลูกชิ้นติดคอตัวเขาวิ่งไปหน้าร้านแล้วพยายามจะทำทุกอย่างให้ตัวเองเนี่ยอาเจียนเห็นไหมคะ
เหมือนจะพยายามโดดด้วยตัวเองให้อาเจียนออกมาด้วยออกจากคอเนี่ย
แล้วพอไม่ออกเนี่ยเริ่มกวักมือเรียกคนอื่นนะคะเพื่อนก็เข้าไปกระทุ้งด้านหลังเนี่ยค่ะให้ลูกชิ้นออก เสร็จแล้วอีก2คนในร้านมาช่วยทั้งทุบหลังลูบหลังเขย่าเขย่าเขย่าสุดท้ายลูกชิ้นไม่ออก เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่ายืนล้างจานอยู่ที่หน้าร้านได้ยินเสียงน้องเขาสำลักตอนแรกคิดว่าสำลักน้ำซุปปรากฏน้องเขาบอกว่าลูกชิ้นติดคอ เริ่มมีอาการเกร็งค่ะพยายามจะอ้วกอ้วกไม่ออกทุกคนพยายามทุบพยายามจับเขย่า เนี่ยค่ะหลายท่ามากจนเขาเริ่มบอกว่าผมไม่ไหวแล้วผมหายใจไม่ออกโทร1669ประสานรถโรงพยาบาล พักใหญ่ๆยังไม่มาที่สุดเลยเอารถส่วนตัวของที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละไปส่งที่โรงพยาบาล
คือเอาไม่ออก
ค่ะ
เจ้าตัวเองประการที่หนึ่งกระโดดพยายามจะช่วยตัวเองก่อน
ใช่
มีคนในร้านมาช่วยก็ยังไม่สำเร็จ
ค่ะ
ส่งรถไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะสุดท้ายเจ้าของร้านบอกว่าโทรศัพท์ไปถามคุณแม่ของน้องบอกว่าปลอดภัยแล้ว
โอ้โห เจ้าของร้านบอกทีแรกนึกว่าสำลักน้ำซุป
ใช่
แต่จริงๆแล้ว
น้องบอกเลยว่าลูกชิ้นมันติดในคอเนี่ยจังหวะนี้เห็นไหมคะ
โอ้โห
นี่ค่ะกวักมือเรียกเพื่อนแล้วนะคะ ไม่ออก
นี่ผมนึกถึง ถ้าอยู่บ้านเลยนะ
ค่ะ
เกิดซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินที่บ้านลูกชิ้น อุ้ยต่อไปมือถือต้องห่างตัวไม่ได้แล้วเนี่ยเบอร์ฉุกเฉินกดไว้เลย เอาไปฟังเสียงเจ้าของร้านคุณพิมพ์ใช่ไหม
ค่ะ
ยืนล้างชามอยู่หน้าร้านค่ะแล้วได้ยินเสียงน้องอ่ะเขาสำลักก็คิดว่าเขาสำลักน้ำซุปแต่ที่จริงอ่ะไม่ใช่น้องบอกว่าลูกชิ้นติดคอคือน้องเกร็งอะค่ะแล้วก็น้องก็ไอพยายามจะอ้วกแต่ว่าน้องก็อ้วกไม่ออกเราก็ทุบทุบแล้วก็จับน้องเขย่าพอยิ่งเขย่าน้องบอกว่าพี่ไม่ไหวไม่ไหวผมหายใจไม่ออกเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยหยุดดูอาการน้องช่วยกันโทรทั้ง1669ทั้งติดต่อรถโรงพยาบาลกว่าเขาจะออกมาเนาะมันก็ใช้เวลานานเราเลยเอารถส่วนตัวน่ะไปส่งน้องที่โรงพยาบาลคือตอนนั้นก็พยายามอยากจะช่วยน้องให้มันออกมานะคะแต่คือเราก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นเนาะเราก็เคยเห็นแต่ในคลิปเราก็ทำตามในคลิปเราก็ไม่รู้ว่าจุดหรือว่าตำแหน่งตรงไหนที่เราต้องวางมือคือโทรไปทางแม่ของเขาอะค่ะเขาบอกว่าน้องปลอดภัยแล้ว
อายุ 25 ปีเท่านั้นเองนะคะหนุ่มคนนี้
มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะเนี่ย
ค่ะ
ท่านผู้ชม ยิ่งพฤติกรรมเราสมัยนี้เราประทานไม่ค่อยเคี้ยวกันนะ อันนี้ต้องยอมรับจริงๆ
ค่ะ
เตือนสติกันครับเห็นภาพแบบนี้แล้ว อย่างน้อยเคี้ยวให้ละเอียดใช่ไหม